ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองนะครับสคบอุตรดิตถ์มีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจร้านค้าและตรวจใบอนุญาตควบคุมการจำหน่ายดอกไม้เพลิงครับ ซึ่งในช่วงนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเป็นช่วงลอยกระทง การตรวจร้านต่างๆที่จำหน่ายว่ามีใบอนุญาตและเป็นประเภทที่เหมาะสมไหมนั้นเป็นสิ่งสมควรนายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้นางสาวเพ็ญรินเพชรรินครับขออภัยนะครับประถมวนิชกะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือที่เข้าใจกันว่าสคบจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพาณิชย์จังหวัดสาธารณสุขเทศบาลอบจอุตสาหกรรมสำนักงานพระพุทธศาสนาทหารตำรวจออกตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจในเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ที่คาดว่าอาจจะมีการจำหน่ายดอกไม้เพลิงในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้ครับ ในตอนนี้นะครับรวมถึงอะไรฮะ
รวมถึงการตรวจสอบใบอนุญาตการจัดทำฉลากสินค้าคุณภาพมาตรฐาน แล้วก็การจัดเก็บดอกไม้เพลิงครับ ซึ่งเป้าหมายหลักเนี่ยจะเป็นร้านจำหน่ายขนมแล้วก็ของเล่นนะครับ แล้วก็ร้านค้าสังฆภัณฑ์บริเวณรอบตลาดสดเทศบาลเมืองครับที่ได้รับแจ้งและสำรวจว่ามีการขายดอกไม้เพลิงและประทัด ซึ่งอาจจะไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าไม่มีใบอนุญาตให้จำหน่าย โดยในการออกสุ่มตรวจในวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ขอความร่วมมือให้กับผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด เนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยมันมีส่วนผสมของวัตถุไวไฟ เมื่ออยู่รวมกันจำนวนมากก็อาจเป็นเชื้อเพลิงที่ก่อให้เกิดอันตรายได้